สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา ห้า บาท เป็นเหรียญชนิดราคา ห้า บาท ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงเหรียญชนิดราคา ห้า บาท ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญที่เราคุ้นเคยและรู้ดีนะครับ ก็จะเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับ ที่ยังมีใช้จ่ายอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วก็ได้พบเจอและก็รู้ดีนะครับ แต่ถ้าเหรียญรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าจะทำให้มีราคาสูงนั้นก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังหาง่ายและก็ยังมีหมุนเวียนใช้จ่ายอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนณปัจจุบันนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเหรียญในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา ห้า บาทนะครับ ที่มีราคาแพงนะครับ ทั้งหมด สี่ เหรียญนะครับ รวมกันแล้วนะครับ มีราคาถึง สองล้านแปดแสนบาทนะครับ ส่วนจะเป็นเหรียญแบบไหนรุ่นไหนบ้างนะครับ มีลักษณะอย่างไรนะครับ ก็ผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ ชมภาพครับ ครับ เหรียญแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ที่เราเรียกกันอย่างคุ้นเคยว่าเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับ แต่ต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ แบบภาพตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ชมนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ มีราคาถึงเหรียญละหนึ่งล้านบาทนะครับ ชมเหรียญที่สองครับ เหรียญที่สองก็จะเป็นเหรียญห้าบาท ตราครุฑนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ แต่จะมีลักษณะเป็นขอบมนนะครับ เพราะว่าเหรียญห้าบาทตราครุฑนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ปกติแล้วก็จะมีลักษณะเป็นขอบเก้าเหลี่ยมนะครับ จะยังราคาถูกนะครับ แต่ถ้าแบบเหรียญภาพตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ชมนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า แต่ว่ามีลักษณะขอบมนนะครับ มีราคานะครับ อยู่ที่ สามแสน บาทนะครับ ชมเหรียญที่สามครับ เหรียญที่สามก็เป็นเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงนะครับ แต่ต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับ ถึงจะมีราคานะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับ เหรียญที่สี่นะครับ ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ แต่เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็จะมีแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ก็จะยังราคาถูกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบพระเศียรเล็กแบบภาพตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ชมนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับ